สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวลาวสะใภ้ร้อยเอ็ดอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้ากะสิมาเว้าถึงเรื่อง ที่ว่ารถของน้าถูกคนเอาไม้เอาอิหยังก็บ่ฮู้ไปไปขีดไปเฮ็ดให้มันเป็นรอยเนาะพี่น้องน้าฮู้โตแล้วจ้าก็สิมาเว้าถึง โคตรเซ็งเลยพี่น้องไปทำบุญก็คิดว่าลงมาละสิแบบว่า อิ่มบุญดีใจสำบายใจกับกับต้องเครียดกว่าเก่าเนาะพี่น้อง ลงมาฮอดบ่อนจอดรถตกใจบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเฮ็ดรถเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ฮู้ฮู้โตแล้วล่ะก็คือ เห็นแบบแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องแบบว่า มีคนแบบบ่มักบ่มีคนอิจฉาบ่อิหยังซี้เนาะพี่น้อง เขาเลยมามาเฮ็ดรถอิหยังซี้น้าก็น้าก็คิดในใจว่าน่าจะบ่แม่นแบบผู้ใหญ่ดอกน่าจะเป็นเด็กน้อย สรุปแล้วก็คือเด็กน้อยอีหลีเนาะพี่น้อง เด็กน้อยแบบ แถวๆนั่นล่ะพี่น้องบ้านเลาะๆใกล้วัดนั่นล่ะจ้าเพราะว่ารถก็มีสองคันเนาะเป็นรถญาติญาติของทางแฟนน้านี่ล่ะพี่น้องแล้วก็รถน้าอันยามรถเสียงยามมื้อเช้าอันสามีของน้าเพิ่นขับรถปิกอัพเอาของไปส่งแล้วเพิ่นก็กลับมาเนาะน้าก็ขับรถเก๋งไปเนาะพี่น้องขับไปวัดขับไปไปจอดแป๊บเดียวนึงเนาะพี่น้องประมาณชั่วโมงกว่าไปจอดพอทำบุญอิหยังแล้วลงมา รถเป็นรอยก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเฮ็ดเนาะพี่น้องพอดีไปไปถามไปสืบไปหาหั้นล่ะสามีก็เลยไปถาม ก็เลยฮู้ว่าเป็นเด็กน้อย อั่นเรือนใกล้ๆเลาะวัดเนาะพี่น้องก็รถก็เป็นรอยก็คือที่เห็นที่น้าถ่ายนั่นล่ะพี่น้องเป็นรอยพอดีสามีก็เลยไปซื้อยาน้ำยา น้ำยาอิหยังน้าก็ลืมลืมชื่อมันแล้วพี่น้อง เอามาขัดเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเอง มีอันนั้นคันเอาไปเฮ็ดอยู่ร้านก็คือสิเบิดเงินหลายอยู่พี่น้อง ดีแต่มันบ่เข้าเข้าไปแบบว่าขูดแรงจนเข้าไปลึกเนาะพี่น้องอันนี้มันมันเข้าบ่ลึกแรงมันอยู่ภายนอกก็ขัดเอาน้ำยาอิหยังเนาะน้าก็จำชื่อบ่ได้หั้นล่ะพี่น้องขัด มันก็เลยออก แต่ก็บ่บ่เกลี้ยงปานใดจ้าเพราะว่าก็ต้องขัดต้องใช้เวลาเนาะพี่น้อง ตกใจเพราะว่ารถเราก็ถึงสิราคาบ่แพง ถึงสิราคาแค่แบบราคาบ่แพงหั้นล่ะพี่น้องเป็นรถราคาแบบว่า สามสี่แสนจั่งซี้เราก็แบบเราก็รักเนาะพี่น้องบ่แม่นราคาบาทสองบาทเนาะพี่น้อง ก็หวงอีกอย่างหนึ่งก็รถก็บ่ทันได้ออกมาบ่ทันได้พอปีอยู่เนาะจ้ะ น้าก็เครียดเลยตอนแรกคิดว่าสิได้เอาไปเฮ็ดอยู่ร้านเนาะจ้ะคิดว่าสิได้เอาไปเข้าแบบให้เขาเฮ็ดให้ซี้เพราะว่าก็บ่ค่อยมีเงินเนาะจ้ะดีแต่มันขัดออกเนาะพี่น้อง จั่งว่าโอ้ <laughs> น่าซวยพี่น้อง <laughs> เพราะว่า รถจอดไว้สองคันบ่โดนโดนรถน้า เซ็งเลย หลวงพ่อว่าพญานาคขึ้นหลวงพ่อว่า บ่แม่นหวยมันสิออกรถของน้าอีกบ่พี่น้องงวดที่แล้วก็ออก ทะเบียนอ่าหนึ่งสามแปดสามเนาะมันก็ออกแปดสามรอบนี้ บ่แม่นมันสิออกหนึ่งสามบ่พี่น้องหนึ่งสามกับแปดหนึ่งเด้อจ้ะคันผู้ใดแบบ มักมักคอหวยอิหยังสิก็ลองลองซื้อเบิ่งเด้อพี่น้อง หาหามันอันนั้นเนาะจ้ะหามันให้โชคให้ลาภเพราะว่ามันก็อยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะแบบโดนโดนกรีดอยู่ในวัด น้าก็สิลองลองซื้อเบิ่งคือกันพี่น้อง จักใบสองใบ <laughs> พอได้ลุ้นจ้ะ เล็กน้อย จักคนเนาะคนแบบว่าคนที่เพิ่นอยู่วัดเนาะพี่น้องเพิ่นกวาดใบไม้อยู่วัดเพิ่นบอกว่าประมาณมีอยู่ประมาณสามคนที่แบบเห็นหั้นนะ แต่ว่าน้าก็บ่คิดว่าสิแบบไปเอาเรื่องเอาอิหยังนำนำเขาหรอกพี่น้อง เพียงแต่ว่ามาบอกมาเล่าประสบการณ์เนาะจ้ะ ว่า <laughs> ไปทำบุญจอดรถไว้อยู่วัดก็ลงมาก็โดนเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่คิดว่าสิไปเอาเรื่องเอาหยังเพิ่นหรอกแต่ก็คันเห็นพ่อแม่เพิ่นก็อาจสิสิเว้าอยู่ สิเว้าอยู่ว่าเออลูกเจ้าจั่งซี้เนาะแบบเว้าแต่ก็บ่ได้ว่าสิไปเอาเรื่องเอาอิหยังเขาหรอกจ้าเพราะว่าเด็กน้อยก็คือเด็กน้อยเนาะพี่น้องก็บ่ทันได้รู้จักอิหยัง ก็สิเล่นตามภาษานั่นล่ะจ้ะ น้าก็ขายของคือเก่าเนาะพี่น้องอยู่มุมเก่าอยู่บ่อนเก่า ลมก็แรงแรงพี่น้อง ลมคักอยู่บ้านก็ลมส่ำนี้อยู่นาสิลมส่ำใดเนาะอันดาก็ไปนาอันดา อยากไปแต่นาตื่นนอนมาก็อยากออกไปแต่นาเนาะย่าก็พาไปนา ลมคักลมหนาว น้าก็มาอัดคลิปสั้นๆมาเล่า มาบอกเนาะพี่น้องมาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆนี่ล่ะค่ะ ก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเนาะพี่น้องเนาะไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า